ถึงเวลาแล้ว เอ็ดดี้ออกสู่สนามรบผ่านจอทีวี นำข้อเท็จจริงออกมาสู่สังคม สนับสนุนคนดีปกครองบ้านเมือง 25 มกราคม 2566 นายอัษฎางค์ ยมนาค นักวิชาการอิสระ โพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook เอ็ดดี้ อัษฎางค์ ยมนาค มีเนื้อหาดังนี้ อัษฎางค์ประกาศมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แฟนคลับ มักกรุณาให้ความชื่นชมยกย่อง ว่าผมเป็นผู้มีอุดมการณ์ เป็นผู้เสียสละ แต่เรียนตามตรงว่าผมไม่ได้มีอุดมการณ์ยิ่งใหญ่อะไร ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองต้องเสียสละอะไร ที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้มีเหตุผลอยู่เพียง2ข้อคือ 1. มีพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 อยู่มากมาย แต่มีอยู่ข้อหนึ่งที่เหมาะสมกับยุคสมัยนี้นั่นคือ พระองค์ตรัสว่าถ้าประชาชนไม่มีที่พึ่ง ไม่มีผู้ใดเอาใจใส่ พอพึ่งทางราชการไม่ได้ ก็ต้องหันไปพึ่งผู้กว้างขวาง ผู้มีอิทธิพล จึงเป็นหน้าที่ของทางราชการที่จะปฏิบัติงานเพื่อให้บริการของราชการได้เข้าถึงประชาชน โดยทั่วถึงและทำด้วยความสุจริต ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้คนทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ให้ไม่มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ดังนั้นผมขอตามเบื้องพยุคลบาท ด้วยการขอสนับสนุนส่งเสริมคนดี ให้ได้ปกครองบ้านเมือง จะได้ควบคุมคนไม่ดี ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อเกิดความเดือดร้อนวุ่นวาย 2. ครั้งหนึ่งเมื่อในหลวงรัชกาลที่ 10 เสด็จพระราชดำเนิน มีประชาชนไปเฝ้ารอรับเสด็จเป็นจำนวนมาก ผมเห็นภาพจากทีวีที่มีรับสั่งกับพี่หมอวรงค์ หัวหน้าพรรคไทยภักดี ซึ่งตอนนั้นยังไม่ตั้งพรรคว่าให้เอาความจริงออกมา เนื่องจากในปัจจุบันปัญหาใหญ่ที่สุดปัญหาหนึ่งที่ทำให้ประชาชนวุ่นวายคือ สังคมที่มีแต่ข่าวเท็จ ข้อมูลที่ถูกบิดเบือน ดังนั้นพระราชกระแสรับสั่งให้เอาความจริงออกมา ที่ตรัสกับหมอวรงค์นั้น ผมถือว่าพระองค์ตรัสผ่านหมอวรงค์มาถึงคนไทยทุกคน ดังนั้นผมจึงรับสายเกล้าและตั้งใจจะเอาความจริงออกมาสู่สังคม นั่นคือสิ่งที่ผมทำมาตลอด และจะทำต่อไป สรุปว่าผมขอตามรอบเบื้องพยุคลบาทด้วยการสนับสนุนคนดีให้ได้ปกครองประเทศ และจะนำข้อเท็จจริงออกมาสู่สังคม นั่นคือเป้าหมายที่ผมจะทำ ไม่ใช่ว่าผมมีอุดมการณ์หรือเสียสละ ผมไม่เคยคิดว่าตัวเองเสียสละอะไรเลย ผมแค่ทำตามพระราชดำรัสของในหลวงทั้งสองรัชกาลเท่านั้น ออกสู่สนามรบ ความจริงมีคนชวนสัมภาษณ์จากสื่อค่ายต่างๆ อยู่เนืองๆ แต่ขอเรียนว่าผมไม่อยากเปิดหน้าหรือเปิดตัว ซึ่งหลายคนคงไม่ทราบว่าเป็นเพราะผมถลำตัวเข้าเขียนเรื่องการบ้านการเมืองทำให้ชีวิตส่วนตัวถูกคุกคามหนักบ้างเบาบ้าง บางครั้งหนักเสียจนคุณคาดไม่ถึงแน่นอน ดังนั้นผมจึงปฏิเสธการออกทีวีเสมอมา เพราะอยากแยกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเมืองซึ่งทำในโลกออนไลน์ออกจากชีวิตจริง จะได้มีความเป็นส่วนตัว มีครั้งเดียวที่ผมไปออกรายการคุณต้นที่ท็อปนิวซึ่งเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ออกรายการทีวี หลังจากนั้นรายการคุณต้นก็ยังคงติดต่อมาขอสัมภาษณ์อยู่ นอกจากเหตุผลเรื่องไม่อยากเปิดหน้าเปิดตัวแล้ว อีกเหตุผลหนึ่งคือ เวลาไม่ตรงกัน คือเป็นเพราะผมอยู่ที่ต่างประเทศ เวลาจึงไม่ตรงกับทางเมืองไทย เวลาที่บันทึกเทปหรือสัมภาษณ์สด ออกอากาศทางสถานีไม่ตรงกับเวลาว่างของผม ล่าสุดที่มาตกร่องป้องชิ้นกับบูสกาย ก็เพราะอาจารย์พี่ลูกกบทักมา ซึ่งผมนับถือและเกรงใจอาจารย์พี่กบ รวมทั้งเวลาที่อัดรายการหรือสัมภาษณ์สดนั้นว่างพอดี ก็เลยรับปากไป ซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าสัมภาษณ์คุยกันสั้นๆ ครั้งเดียวจบ แต่ปรากฏว่าน้องโปรดิวเซอร์บอกมาว่าขอเป็นแขกประจำ ออกอากาศสัปดาห์ละ1ครั้งทุกสัปดาห์ โดยให้ผมเลือกวันที่สะดวก หัวข้อที่จะสนทนาได้เลย ซึ่งมาประจวบเหมาะกับช่วงหลังๆ ที่ผมประสบปัญหาในเรื่องการถูกปิดกั้นบทความของผมในโลกโซเชียล จึงมาทบทวนว่านี่เป็นโอกาสดีที่จะมีอีกหนึ่งช่องทางในการสื่อสารกับสังคม จะได้นำข้อเท็จจริงออกมาสู่สังคม ซึ่งจะเป็นการช่วยสนับสนุนคนดี ให้ได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ให้ไม่มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ ตามพระราชดำรัสที่ผมรับใส่เกล้าเอาไว้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.